อ่ะเดี๋ยวลองใช้อ๊อดจั้มตีดูนะครับเพราะว่า นานี้มันค่อนข้างระแวงเหยื่อยางนะครับ ลองดูดิว่ามันจะกัดไหม โอ้โดนจริง โดนออสจริงบอกแล้ว บอกแล้วเหยื่อยางมันไม่ยอมเอานะครับ โดนออส โดนจนได้ ปลาช่อนนะครับโอ้โหไซส์สวยเลย นี่ อือหือ ตัดกัดออสเข้าไปเต็มเต็มเงี้ยงเลยนะครับ นี่ เป็นไงฮะ คือ กัดอ๊อดจั้มนะครับเต็มเต็มเลย อ่าก็ คือทีแรกเนี่ยผมใช้เป็นเหยื่อยางนะครับแต่ว่ามัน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 ดันน้ำใส่อย่างเดียวคือมันไม่เอานะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น อ๊อดจั้มนะครับ action เล้าๆมันหน่อยนึง เรียบร้อย ก็คือเราต้องพลิกแพลงดัดแปลงเอานะครับก็คือตามตามสภาพหมายตามหมายที่เราไปตกนะครับ ก็คือถ้า เราไปตีอยู่อยู่เหยื่ออย่างเดียวเนี่ยมันก็ บางทีปลามันก็ไม่กัดนะครับบางทีปลามันก็ระแวงนะครับเพราะว่าบางบางน้ำก็ระแวงเหยื่อยางบางน้ำก็ระแวงพวก เหยื่อมี action เสียงดังๆอะไรประมาณเนี้ยครับคือเราต้อง ลองเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ลองลองตีดูนะครับ ก็ได้ผลนะครับก็คือ ผมเลือกใช้เป็นอ๊อดจั้มนะครับก็เรียบร้อยเต็มเต็ม <laughs> โอเคเดี๋ยวลองตีกันต่อครับผมอ๊อดจั้ม สุดยอดมากโอเคครับไป